ตั้งแต่ปีกายมาฮอดงวดสุดท้ายงวดไปที่วันที่1ธันวานี่ ปู่เข้าจักงวดหลุดจักงวดปู่
อันนี้หลุดมีเที่ยเดียว
โอ้23งวด
แม่น
หลุดแค่งวดเดียว
หลุดแค่งวดเดียว
โอ้ครับผม
หลุดอันแบบที่ว่ามันบ่ได้เอาให้เพิ่นหมดน่ะ
ครับอาการนมัสการปู่
บ่เป็น ครับเจริญพรสาธุ
ครับปู่อันเป็นจังไหนปู่เลขของปู่นี่เป็นเลขสูตรหรือเลขคำนวณหรือเลขฝันเลขหยังปู่
เล ขคำนวณเลขสูตรนั่นล่ะ
โอ้ฝัน
บ่มีฝัน
โอ้คือปู่นี่พวกฝันแล้วทุกมื้อนี่ว่าเถอะ
มีแต่ไปนั่งเอารถ
โอ้เลขอันเอานั่งเอาปูนประวัติของเลขนั่งเอานี่ปู่เขามาจากงวดแล้วปู่
มันเกินเอามาเรื่อยๆแต่ว่าห้างงวดก็เข้าห้างงวดก็หลุดคือกันนั่นล่ะ
อ๋อ เขานี่เขาจักตัวปู่เขาสองตัวหรือสามตัวปู่
สองตัวแต่แม่นสามตัวก็สิสามตัวต้นนั่นล่ะ
โอ้ขั้นเป็นสามตัวนี่มันจะเป็นโต๊ด
เนี่ย
ขั้นเป็นสองตัวนี่เขาตรงบ่ปู่สองตัวนี่เขาครับ
สองตัว สองตัวนี่เลขคำนวณเนี่ยมันสิตรงๆเลย
เลขกันนั่งเอาไหมปู่
เลขนั่งเอาเนี่ยมันสิอันขึ้นขึ้นลงลงอยู่
อ๋อมันสิมีขึ้นขึ้นลงลง
แต่ว่ามันก็มาตรงคือกันห้างเที่ยวก็เลยมันก็
อ๋อ
คาดกันเนี่ยบ่ได้
ครับผม
มันเป็นเลขพุ่มเลขนั่นเพิ่
อ่ะ ครับ
นบ่ให้ตรงได้เลย
โอ้ไปนั่งเอาน้ำพุมือสันบ่ปู่
แม่น
ปู่สิเอาประกบกันใช้กับเลขสูตรปู่บ่เลขมันนั่งเอานี่
แม่นมันมาแบบคือกันได้ล่ะ
โอ้ครับผมปู่อัน
คิดว่ามันสิเข้าอยู่นะมันคือมาคือกันแท้สนุก
ครับผมอันปู่อันที่ปู่เฮ็ดเลขสูตรนี่เฮ็ดปู่เฮ็ดมาโดดมาได้หรอครับ
เฮ็ดมาด่วนแล้ว10 กว่าปีแล้ว
โอ้10 กว่าปีนี่แต่ละปีนี่มีเขาจักงวดมีพลาดจักงวดปู่
ตั้งเริ่มเอาออกมาเฮ็ดนี่ตั้งแต่ปีกายพุ่นละมา
ครับ
ก็เลยว่าอยากให้
อ่า
FC ได้แนวทางไปเสี่ยงโชคเสี่ยงชัยเสียได้โชคได้มัน
ตัก ครับตั้ งแต่ปีกายมาฮอดงวดสุดท้ายงวดไปที่วันที่1ธันวานี่ปู่เข้าจักงวดหลุดจักงวดปู่
อันนี้หลุดมีเที่ยเดียว
โอ้23งวด
แม่น
หลุดแค่งวดเดียว
หลุดแค่งวดเดียว
โอ้ครับผม
หลุดอันแบบที่ว่ามันบ่ได้เอาให้เพิ่นหมดน่ะ
โอ้
มันหลุดอัน37ลงนะได้นะ วันนอก37นะ
ครับ โอ้ครับผมมันหลุดงวดหนึ่ง
แม่น
ครับ หลุดทั้งบนทั้งล่างเหรอบ่ปูงวดหนึ่งฮะ
หลุดทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ้นอกนั้นเข้ามาตลอด
เข้ามาตลอดถ้าหลุดได้หลุด อันนี้ ถ้าหลุดก็หลุดเลยล่ะ
ครับผม แห่งว่าเข้ามานี่มีบนมีล่างบ่ปูคือเข้าบนส่วนหลายเข้าล่างส่วนหลายกว่ากัน
เข้าบนหลายกว่าล่าง
โอ้เป็นเลขเข้าบนหลายกว่าล่างแล้วบัดนี้สามตัวนี่ปูเข้ามาจากงวดปู
แม่น สามตัวนี่เข้ามาสามงวด
โอ้
นอกนั้นก็มีแต่สองตัวหมด
โอ้สามตัวนี่ก็มีมาคือว่าเข้าสามงวดนี่ตรงบ่ปูคือตด
สามตัวตด
โอ้
สามตัวตรงก็มี
โอ้เขาทั้งตรงทั้งโตดเนาะปูเนาะแต่ว่าสองตัวนี่บ่หลุดจากงวด
บ่
ทั้งล่างทั้งบนบ่ปูคือเฉพาะบนเฉพาะล่างมันบ่เข้าบนมันก็เข้าล่างเขาบ่เข้าล่างเข้าบนจังซี่บ่ปู
เทิงบนเทิงล่างนี่ล่ะ
โอ้เขาทั้งบนทั้งล่างเลย
บนคือบนล่างคือล่าง
ครับ
คือว่ากันให้แล้ว คำนวณให้แล้ว
โอ้ กันให้คำนวณให้ เฮ็ดออกมาแล้วปุ๊บนี่เที่ยเดียวจบเลยบ่ปูคือมีโค้งสุดท้ายอีก
เที่ยวเดียวจบ
โอ
ถ้ามอจังค่อยอันโทรมาอีกก็ได้
้ โอ้ครับผมครับคัน
เดี๋ย วมันมีความฝันดีๆฝาก FC
โอ้ครับผมสิเอาความฝันมาประกบใส่ว่าใส่กันกับอัน เลขที่ปูคำนวณ แม่นบ่ครับ
อันนี้ไปนั่งเอาอยู่อันอยู่พุ่นอยู่โกสม
โอ้ ไปนั่งเอาอยู่โกสุมพิสัยพุ่นน่ะ
อยู่ แม่น
โอ้ครับผม
นั่งเอาอยู่โกสม
เออ ครับ
พอไปฮอดนี่เพิ่นทักก่อนเลย
โอ้พุ่งเพิ่นออกมาทักเลยบ่ปู
ไปนั่งอยู่คราวเดียวเพิ่นก็ ออกมาทักเลยพาย่างอันอ้อมวัดอยู่
โอ้ครับผม
โอ้แห้งเติบอยู่
โอ้ภูมิขันแห้งเลยบ่ปู
แม่นแต่ว่าเพิ่นน่ะ เพิ่นคือส่งสิถึกชะตาเพิ่นกันอยู่ดอก
ครับผม
เพิ่นก็บ่เฮ็ด ให้มีเสียงนะตกยามมื้อแลงมาก็เลยไปนั่งขอเพิ่น
โอ้ ครับ บัดนี้ปูนี่มื้อนี้สิปล่อยลง ทางช่องของผมนี่ปล่อยพารวยผู้เฒ่าพารวยนี่ ปูสิปล่อยสามตัวก่อนคือปล่อยทั้งสามตัวสองตัวปู
ปล่อยให้หมดทุกตัวเลย
โอ้ครับผมเอา
ล่างคือล่างบนคือบน
ครับเอาอันนี้เป็นสามตัวบนก่อนนะปูเนาะ
ให้พ่อไหวนี่เป็นสะพานบุญให้เดี๋ยวนี้ก็ กำลังเฮ็ดกุฏิให้พระเพิ่นอยู่
โอ้ปูกำลังสร้างกุฏิบ่ปู
แม่น
อืมครับผม
อยู่นี่ละอยู่ขอนแก่นนี่ละอยู่ใกล้ๆเจ้านี่ละรถ
ครับผมเอาก็จะมีโอกาสจะได้ไปแวะหาปู่ขั้นได้ไปทั้งปุ่นครับ FC ครับผม เพราะว่าได้ยินแต่ว่าอยู่แถวๆบ้านทมนี่ว่าซั่น
แถวบ้านทมนี่ละ
ครับเอาปู่สามตัวก้อนปู่บัดนี้
สามตัวเลขนั่งเนาะ
ครับผม
294
294
164
164
มานี่เลขสองตัวเพิ่นให้มาหางเดียว 03
03
อันนี้เลขนั่งเลยเด้อ
อัน ครับเลขนางเนาะปูบัดนี้เลขคำนวณปูบัดนี้
เล ขคำนวณเลขบนก่อน
สามตัวก้อนปู
เลขคำนวณเลขบนก่อนบ่มีสามตัวมีแต่สองตัว
ครับผม มีแต่สองตัวสิปู
แม่น
ครับผม
45
4 5
64
6 4
66
6 6
มันแล้วมันนี่เลขล่างมาเนี่ย
โอ้ครับผมล่าง
39
39
30
30
80
80
หมดแล้วบัด
โอ้ครับหมดแล้ว บัดนี้เน้นบัดนี้ปู
เน้น39กับ30
ล่าง เน้น 39กับ30
ล่าง บน45 64
45 64
อันนั้น อันเลขนั่งนี่ให้ FC เนี่ยเฮ็ดเอาเด้อ
ครับผม
ให้พ่อไหวอัน เฮ็ดให้
นะ
FC เอา
ครับให้เพิ่นหมุนเอาอยู่ในนี่นะปูเนาะตัดเอาในเลขนี่นะปูเนาะ
แต่มันนั่นหลายมันสิหลายตัวพด
ครับผม เลขนั่งเอานี่ปูเน้นตัวไหนปู
เน้น64กับ03เนี่ย
บ่นั่งเอาไหมปู
แม่น
664กับ03
แม่น
ครับ164
164กับ03เนี่ย
ครับผม164กับ03เพราะว่ามันตรงกับเลขอันนั่นบ่ปู
แม่น
ตรงกับเลขสูตร
ผมก็เลขสูตรพอดีไว้เพิ่นให้มาไหม
ครับผม
ก็เลยเฮ็ดไว้เป็นนั่น เป็นสองชุด
ครับอันนี้เปิดตัวครั้งแรกเนาะปูเนาะ
เปิดตัวครั้งแรก
ครับผม เปิดตัวครั้งแรกมีสองหาง มีบนมีล่างบนเป็นบนล่างเป็นล่างปูบอกนะครับ FC ครับผม
บนล่างเป็นล่าง
ครับผม
กลับอยู่ทึ่งกลับอยู่ล่าง
ครับผม เลขปูนี่มีกลับบ่ปู
กลับบนกลับล่างไว้ได้
โอ้เป็นเลขกลับบนกลับล่างได้ครับพี่ครับผม
บนเป็นบน
อืม
ล่างเป็นล่าง
โอ้ครับผม
ล่างก็คือกลับซื้อเอาอยู่ล่างล่ะ
ครับ
จังค่อยอันสิบ่เปลี่ยนทรัพย์แน่จังหน่อย
ครับผม
เอาขอให้ FC ทุกผู้ทุกคน ความกับเป็น
อืม
เอ็ดเมียนให้โชคดีใช้ปีใหม่นี่
อ้าวนะปูเนาะเดี๋ยวผมสรุปตัวเลขเด้อปูครับของปูก่อนเนาะ เลขสูตรทำเอามีนะครับเนาะบน45 64 66กับอีกทีครับผม ล่าง39 30 80แต่ว่าตัวเน้นปูเน้นบนให้สองหางคือ45กับ64ล่างปูเน้นให้สองหางคือ39กับ30เลขไปนั่งเอาที่ภูมิ อำเภอกูสุมพิสัยไปนั่งเอาญี่ปุ่นครับพี่ครับผม294 3ตัวกับ164แล้วก็03เน้นนะครับเด้อเลขนั่งเอากับเลขคำนวณใกล้เคียงกันเพราะอย่างครับมี30นำมี64นำครับพี่ครับผม
ซ้ำตัวเดียวกันนะ
ครับซ้ำตัวเดียวกันเลยนะครับเนาะ เปิดตัวครั้งแรก ของปู่คมวัดป่าครับพี่ครับผมเมื่อนี้นะครับเนาะปู่เพิ่นปึงมาลงคลิปของพ่อไหวเป็นครั้งแรกสิปังขนาดใดทาเบิงมือวันที่16ธันวาคม2567ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณปู่หลายครับผมสวัสดีครับ
สาธุ